สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะนิสัยของแพทอ่ะเป็นคนที่ชอบทานมันๆ แล้วก็พวกของทอด โดยเฉพาะที่สำคัญเลยคือของหวานนี่ขาดไม่ได้เลยทุกคืนนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยทานเท่าไหร่น้ำหนักตัวก็ไม่อ้วนนะคะ แต่พอมาปัจจุบันเนี้ยน้ำหนักตัวมันขึ้นเยอะมาก โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ หน้าท้องพุง ตอนนี้แพทไม่มั่นใจตัวเองเลยค่ะ จนมีพี่คนนึงแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า sasunsayoutube เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของ sasunsayoutube จะเปลี่ยนแปลงตัวของแพทได้มากน้อยขนาดไหน เรามาลองกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของตัว sasunsayoutube นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกดูดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้บรรจุภายในนะคะ ดูดีนะคะ น่ารัก เล็กกระทัดรัดนะคะ สะดวกพกพา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ รสชาติค่อนข้างดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองชั่งน้ำหนักและวัดสัดส่วนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แพทนะคะ หลังจากที่แพทได้ทดลองผลิตภัณฑ์ sasunsa ตามที่พี่ที่รู้จักแนะนำให้นะคะ ปรากฏว่าผลที่ได้รับก็คือค่อนข้างโอเคมากเลยค่ะ ตอนนี้แพทมั่นใจมากกว่าเดิม กล้าใส่เสื้อผ้า ตัวที่เราเก็บเอาไว้ไม่กล้าใส่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรียกความมั่นใจกลับมาได้เหมือนเดิม เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ก็คือแพทอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่สนใจหรือว่า สาวๆหนุ่มๆที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการลดน้ำหนักหรือว่ากระชับสัดส่วนตัวนี้นะคะ แพทจะขอแนะนำเป็น sasunsa ตัวนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกท่านได้อย่างมั่นใจแน่นอนค่ะ